สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับ นี่ดูสิเนี่ยเฮียไม่เอาไส้หนูบอกว่าหนูไม่เอาไส้อะ
นี่ยังไม่รู้อีกว่าเพื่อใคร เพื่อเฮียไง พี่เก่ง พี่ติ๊ก พี่บ๊อบ และคนที่สำคัญที่สุด ตัวเองไง เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเพื่อตัวเราเอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์ กิฟต์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกคน